ทำไมวัดนี้มีแต่ความขัดแย้ง หลวงตาเห็นไหมหลวงพ่อเห็นไหม หลวงตาก็เลยถามตอบมันว่าหลวงตาไม่เห็น ฮะ หลวงตาไม่เคยเห็นความขัดแย้งในวัดนี้เลย แต่ทำไมผมเห็นแต่ความขัดแย้ง ก็เพราะมึงเสือกไง มึงก็เลยเห็นแต่ความขัดแย้งเพราะใจมึงขัดแย้ง ถ้าใจมึงไม่ขัดแย้งมึงก็จะไม่มีความขัดแย้งเลย ส่วนเรื่องของคนอื่นน่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติมาก อะ โลกมันก็เป็นอย่างนี้ โลกมันไม่ได้วุ่นวายหรอกใจเราต่างหากที่วุ่นวาย มึงมาดูแต่ความขัดแย้งเพราะอะไรล่ะเพราะใจมึงขัดแย้งไง อะ หลวงตาเนี่ยไม่เห็นขัดแย้งเลยมึงจะทะเลาะกันแทงกันตายกูก็ไม่แทงกับมึงอ่ะ เพราะกูไม่มีความขัดแย้งไง ฮะ ฮะ เพราะฉะนั้นนั่นแหละความหมาย ทำไมเราต้องไปขัดแย้งด้วย คนอื่นจะขัดแย้งเป็นเรื่องของเขา เอาสิใครอยากขัดแย้งเอาสิเถียงกันด่ากันเอาสิ ฮะ ขัดแย้งไปเลยแต่เราไม่ขัดแย้ง